คลิปนี้คอนเทนต์นี้เกี่ยวกับสินเชื่อ Up Loan ที่หลายๆคนเจอกันมาอีกครั้งนะ แต่รอบนี้เขาไม่เหมือนเดิม ฟังคลิปนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วคุณจะตาสว่างแน่นอน แล้วก่อนจะไปฟังเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับมีผู้ชมสอบถามเรามานะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อ Up Loan ที่ไปเจอมานะครับ สอบถามมาว่าอันนี้จริงไหมนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ถามเขาว่าไปเจอสินเชื่อตัวนี้จากที่ไหนมานะครับ เขาบอกเขาไปเจอที่แอปฟ้ามานะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเจอที่แอปดำก็เป็นไปได้นะ ฉะนั้นมาฟังกันนะครับ ตัวนี้เขาเจอที่แอปฟ้า เห็นไหมครับ ในรูปตัวนี้ที่ผู้ชมส่งมาให้ดูเนี่ยเขาเป็นสินเชื่อชื่อ Up Loan นะครับ โดยที่วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ แล้วก็ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ไม่จริงนะครับ ไม่เป็นความจริง เหมือนจากที่คุยในไลน์ระบบมันนะครับ จะให้เราเลือกสินเชื่อนะ ว่าสินเชื่อเนี่ยเพื่อคนไทยในประเทศหรือว่าคนไทยในต่างแดนนะครับ มีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ขอบอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ สินเชื่อเพื่อคนไทยในต่างแดนหรือต่างประเทศนะครับ ในปัจจุบันไม่มีสักยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ ถ้ามีแสดงว่าเขาเป็นมิจฉาชีพมาหลอกคุณแล้วครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เขาส่งให้มานะครับ เราก็บอกผู้ชมไปว่าไม่มีแล้วนะ มันเป็นมิจฉาชีพ มันเป็นของปลอมครับ เพราะว่าสินเชื่อ Up Loan ที่ถูกต้องของแท้นะครับ แต่ก่อนเขามีอยู่จริง เขาเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์เครือ เอส ซี บี นี่เองนะครับ แต่ปัจจุบัน Up Loan ไม่ได้เปิดให้บริการกู้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครือ เอส ซี บี หรือว่า Card X ล่าสุดก็ตามนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยเผอิญผมมีทั้งสองแอปเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้ามีสินเชื่อตัวนี้จริงอ่ะเขาจะสมัครในแอปเลยนะครับ และเดี๋ยวนี้มันมีหรือเปล่านะ มาดูเลยนะ ผมมีสองแอปพอดีเลย อ่ะ เข้าไปดูที่ เอส ซี บี กันก่อนนะครับ นี่ผมกำลังเข้า เอส ซี บี ให้ผู้ชมดูนะครับ พอเข้า เอส ซี บี แล้วเนี่ย เวลาเราจะดูว่า เอส ซี บี เนี่ยในแอปเนี่ยเขามีสินเชื่ออะไรที่สมัครได้บ้างนะ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ สมัครสินเชื่อปึ้ง กดเข้าไปตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ นี่พฤศจิกายนปี หกแปด นะครับ ในแอป เอส ซี บี ถ้าเขาจะให้คุณสมัครได้นะ จะมีสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจนะ แล้วก็สินเชื่ออัพเงินทันใจสำหรับคนที่ได้รับเชิญนะ จะมีมีเป็นอัพเงินทันใจนะอีกครั้งหนึ่ง นอกนั้นที่จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันจะไปอยู่ในค่าย Card X แล้วครับผม ก็คือเดี๋ยวไปดูกันในแอปของ Card X นะครับ ก็จะมีบัตรเครดิตของ Card X นะครับ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบนะครับ กับตัวนี้ครับ Speedy Cash ครับ ก็เป็นบัตรกดเงินสดทันใจนี่เองนะครับ แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ค่าย Card X แล้วครับผม เครือเดียวกันนี่แหละครับผม อ่ะ ฉะนั้นคุณจะเห็นแล้วนะ ในแอป เอส ซี บี Easy ตอนนี้ที่สามารถสมัครได้เนี่ยไม่มีอัพโหลดนะ ทุกคนเห็นพร้อมกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูแอป CardX นะครับ ก็เครือ เอส ซี บี เหมือนกันนี่แหละ เพื่อนผมก็มีเป็นลูกค้าเขาอยู่เหมือนกัน CardX อ่ะผมเข้ามาแล้วนะนี่ CardX นะครับอ่ะถ้าเข้ามาหน้าแรกของผมมี Speedy Cash อยู่แล้วนะครับ บัตรกดเงินสด เวลาคุณดูอ่ะถ้าคุณสมัครผลิตภัณฑ์ในแอปนี้นะตอนนี้นะของ CardX มันมีแค่นี่บัตรเครดิตนะ แล้วก็มีบัตรกดเงินสดก็คือเอ่อ Speedy Cash นั่นเองนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือสินเชื่อส่วนบุคคล แต่มันจะเป็นเงินก้อนไง มันชื่อ Speedy Loan นะครับ ให้อนุมัติมาเป็นก้อนเลย แล้วก็ผ่อนชำระเป็นเดือนๆไปนะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง สอง แอปเมื่อกี้ที่ของแท้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี บี Easy แล้วก็ CardX เนี่ยไม่มีสินเชื่ออัพโหลดขึ้นเลยนะครับ เราย้อนกลับไปดูที่ผู้ชมปรึกษามานะ แล้วก็ถ้าคุณฟังตรงนี้แล้วคุณยังไปเชื่อเขาอีกนอนไม่หลับอีกนะ แสดงว่าคุณ พลาดแล้วครับผม มุกของมิจฉาชีพไอ้เจ้าอัพโหลดปลอมที่สวมรอยมานี่นะครับ เขาจะขู่เราครับด้วยตัวนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นหนังสือปลอมทุกคนหนังสือปลอม แต่มีเอกสารคำว่าด่วนที่สุด เอกสารฉบับเร่งด่วนอะไร แล้วก็มีลายเซ็นปลอมๆนะครับผม แต่เนื้อหาในนี้นะครับ มันประมาณว่าเราเนี่ยได้ไปยื่นกู้กับเขา เนื้อหาในนี้เขาบอกว่าผู้กู้ต้องหายอดเงินเนี่ยเพื่อสำรองเข้าในระบบของเขา หาว่าผู้ชมไปใส่รหัสผิดอะไรสักอย่างต้องใส่เงินเข้าไปนะครับ มุกนี้ก็เดิมๆอีกแล้วครับ ไม่จริงนะทุกคน แล้วถ้าไม่ใส่เงินน่ะไอเนื้อหาในนี้เขาบอกว่ามันจะกลายเป็นเนี่ยผู้ชมจะผิดนะพรบว่าด้วยการปลอมแปลงเอกสารผ่านระบบคอมพิวเตอร์ปี สองห้าหกศูนย์ โอ้ที่ไหนได้ ไอ้เจ้ามิจฉาชีพเนี่ยแหละครับ ควรจะโดนฟ้อง เพราะมันปลอมแปลงเอกสารครับ มิจฉาชีพบางเจ้านะครับที่เคยเจอแต่ก่อนนะ มันเหลิงถึงขนาดเอาตราคุดเนี่ยมาใส่ในเอกสารปลอมส่งหลอกคนทั่วไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังไว้นะ แล้วสไลด์นี้นะครับมันก็จะขู่ผู้ชมอีกนะว่าผลเสียตรงนี้จะมีผลบังคับใช้ สอง ชั่วโมงนะครับ ผู้กู้จะไม่ได้รับวงเงิน เจ้าของข้อมูลจะถูกดำเนินคดีแพ่งและอาญาถูกจำคุก ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาทในชั้นศาลโน่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะครับ เอ่อแล้วก็หาว่าผู้กู้ทำผิดสัญญาละเมิดพรบคอมพิวเตอร์โน่นนี่นั่นนะครับ ฟันธงนะครับ ไม่จริงอย่าไปหลงเชื่อนะครับ มุกเดิมๆครับ ที่หลายคนกลัวนะครับ วิธีมันคือพอกลัวเสร็จใช่ไหมมันจะขู่ให้เราโอนเงินให้มัน พอโอนเงินให้มันถึงจะได้รับรหัส โอ พี ที เนี่ยมาใส่ในสไลด์นี้ครับ มันคือสินเชื่อปลอมๆเป็นมิจฉาชีพจ๋าๆเลยนะ มันไม่ใช่สินเชื่อเถื่อนหรือสินเชื่อนอกระบบนะครับ ที่ให้กู้แล้วดอกแพงเกินกำหนด ไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้มันเกิดมาเพื่อหลอกเอาเงินเราเลยนะครับผม ที่กลับมาย้ำเตือนเตือนภัยทุกคนอีกครั้งในคลิปนี้นะ เพราะว่านอกจากผู้ชมท่านนี้นะ ก็มีผู้ชมท่านอื่นๆนี่แหละที่ถามมาช่วงนี้แปลกเหมือนกัน แสดงว่ามันมาแรงนะ เกี่ยวกับสินเชื่อปลอมเนี่ยที่ชื่อว่า Upload Card X นี่แหละครับ ของแท้เขาไม่มีสินเชื่อตัวนี้นะ ผมก็ทำให้ดูไปแล้วเนาะ ใครไปเจอโฆษณาสินเชื่อที่ไหนมาในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม มิจฉาชีพ หรือว่าสินเชื่อเถื่อนนอกระบบหรือเปล่านะครับ แคปหน้าจอนะฮะ ส่งมาให้เราดูที่ inbox ของเพจเราได้นะ ชื่อเดียวกับช่องเราครับ ยังไงถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะก็แชร์กันหน่อยละกันนะครับ ก็ถือว่าเตือนเตือนภัยให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ เพราะว่ามันก็ซื้อโฆษณามาฟีดผ่านตาเรา หลายคนไม่ได้ดูคลิปเตือนภัย หลายคนไม่มีที่ปรึกษาไม่รู้จะหันไปหาใคร ก็ถูกมันหลอกครับ และก่อนจากกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าเรามีอะไรใหม่ๆในคลิปนี้ก็คือนี่เลยตัวนี้ครับ เราซื้อไมค์ใหม่มาครับ เอาเป็นอุปกรณ์ในการอัดเสียง ไม่รู้ว่าเสียงจะชัดเจนแค่ไหนจนกว่าเราจะได้ตัดต่อ แต่ทั้งนี้นะครับผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ เราปักตะกร้าไว้ให้นะครับ หลักร้อยเองนะครับ ไม่แพงผมก็เลยเอามาเป็นอุปกรณ์ในการถ่ายทำในการอัดคลิปดูครับ ก่อนจากกันให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งด้วยนะครับ